บทที่705ทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้น เขายืนอยู่บนระเบียงอย่างเงียบๆเฝ้าดูทิศทางของสภาศาลบรรพบุรุษไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์หรือจักรพรรดิอื่นๆเจ้าไม่ควรปล่อยให้คนรักของข้าได้รับอันตรายใดๆไม่เช่นนั้นข้าจะทำให้เจ้าต้องจ่ายราคามหาศาล รัศมีสังหารจางๆหายไปจากดวงตาของเสี่ยวซาน เสื้อคลุมสีม่วงเข้มขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มร่างกายของเสี่ยวซานเขาสวมหมวกคลุมศีรษะลงเล็กน้อยและไม่สามารถมองเห็นรูปร่างหน้าตาของเขาได้จากภายนอกเลย ด้านนอกโรงแรมเสือขาวรถม้าหยุดนิ่ง ชายร่างกำยำกระโดดลงมาจากรถม้าชายผู้นั้นสวมเสื้อคลุมด้วยเขาสูง 2.5 เมตรถ้าเสี่ยวซานเข้าไปใกล้อีกนิดเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นจากตัวเขา เสี่ยวซานดึงหัวของเขาขึ้นมาเล็กน้อยและมองไปที่ชายร่างกำยำอีกฝ่ายรู้สึกถึงลมหายใจของเขาดวงตาของเขาเป็นประกายและเสี่ยวซานก็กวักมือเรียกเขา เสี่ยวซานรีบไปข้างหน้ามาหาชายคนนั้นไม่พูดอะไรมากและขึ้นรถไปโดยตรง ชายร่างกำยำก็ขึ้นรถและสั่งให้คนขับออกเดินทาง เมื่อถอดหมวกบนหัวออกใบหน้าของแมวใหญ่ก็แดงก่ำด้วยความตื่นเต้นและพูดกับเสี่ยวซานพี่ชายข้าเตรียมสิ่งที่เจ้าสั่งให้ทำแล้ว ไม่ต้องกังวลมันเป็นเผ่าสิงโตทองที่สร้างการเตรียมการสิ่งที่พวกเขากำลังมองหาคือสายพันธุ์ข้ารับใช้หลังจากนั้นข้าจะพาเจ้าเข้าไปในทีมโดยตรงแล้วเจ้าก็ติดตามพวกเขาได้เจ้าอยากจะทำอะไรเมื่อเจ้าต้องการเข้าไปในสถานที่นั้น เสี่ยวซานไม่ตอบแต่พูดด้วยเสียงแมวใหญ่หลังจากที่เจ้าส่งข้าเข้าทีมแล้วออกไปทันทีและลบร่องรอยทั้งหมดอย่าทิ้งร่องรอยใดๆที่เจ้าเคยเห็นข้าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสำหรับเจ้าใครที่รู้เรื่องในเผ่าสิงโตทองคำเจ้าต้องจัดการกับมันให้ถูกต้องเพื่อผลประโยชน์ของเจ้าเอง เมื่อเห็นเขาจริงจังสีหน้าของแมวใหญ่ก็กลายเป็นจริงจังและเขาพูดอย่างจริงจังเจ้าต้องการให้ข้าไปด้วยหรือไม่ข้าจะลบร่องรอยก่อนแล้วจึงมาหาเจ้าเจ้าคือหัวหน้ากลุ่มพยัคฆ์ผสมของเราผู้มีพระคุณข้าก็ปฏิบัติต่อท่านเหมือนพี่น้องหากมีปัญหาเราจะแบกรับมันไว้ด้วยกัน เสี่ยวซานส่ายหัวและพูดว่าคราวนี้ไม่มีใครช่วยเรื่องของข้าได้ข้าทำได้แค่พึ่งพาตัวเองทำตามที่ข้าบอกอีกไม่นานเจ้าจะรู้ว่าข้ากำลังจะทำอะไรถ้าครั้งนี้ถ้ามันประสบความสำเร็จได้แล้วทุกสิ่งในอนาคตอาจเปลี่ยนแปลงได้ แมวใหญ่ขมวดคิ้วเล็กน้อยและรู้สึกประหม่าโดยไม่มีเหตุผลแต่เขาไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติมเสี่ยวซานกล่าวเช่นนั้นครั้งนี้ต้องเป็นงานใหญ่ ยังไงก็ตามตราบใดที่เจ้าสามารถหาข้าเจอบอกข้าข้าจะลุยไฟและน้ำเจ้าช่วยชีวิตข้าไว้แมวใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น การปกป้องตัวเองเป็นความช่วยเหลือที่ดีที่สุดสำหรับข้าหลังจากที่เสี่ยวซานพูดจบเขาก็เงียบต่อ แมวใหญ่รู้สึกถึงออร่าบนร่างของเสี่ยวซานอย่างเงียบๆและรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าเสี่ยวซานในขณะนี้เป็นเหมือนการดำรงอยู่ในความว่างเปล่าและเขาไม่รู้สึกถึงรัศมีในร่างกายของเสี่ยวซาน รถม้าเดินทางนานกว่า1 ชั่วโมงก่อนที่จะหยุดลงอย่างช้าๆแมวใหญ่ลงจากรถก่อนแล้วจึงเรียกเสี่ยวซานให้ลงข้างรถม้ามีตู้โดยสารขนาดใหญ่จอดอยู่แมวใหญ่ชี้ไปที่รถม้าเสี่ยวซานเข้าใจโบกมือลาเขาและขึ้นรถม้าที่ใหญ่กว่า แมวใหญ่ไม่หยุดกลับไปที่รถม้าคันก่อนแล้วเร่งออกไป บนรถม้าที่เสี่ยวซานขึ้นนั่งมีอสูร4ตัวพวกเขาทั้งหมดมาจากสายพันธุ์ที่แตกต่างกันและสิ่งนี้สามารถเห็นได้จากรูปร่างของมันพวกเขายังสวมเสื้อคลุมและหมวกคลุมขนาดใหญ่และพวกเขาก็เหมือนกับเสี่ยวซานและคนภายนอกจะมองไม่เห็นรูปร่างหน้าตาของพวกเขา รถม้าวิ่งไปอย่างราบรื่นไม่มีใครในรถพูดและพวกเขาทั้งหมดก็เงียบและบรรยากาศในรถดูจืดชืดไปหน่อย หลังจากขับรถต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงรถม้าก็หยุดลงและเสียงภายนอกก็ตะโกนว่า ออกไป เสี่ยวซานตามสี่อสูรในรถม้าและลงจากรถและเดินตามพวกเขาไปข้างหน้าอีกครั้ง ไม่นานต่างก็ได้รับป้ายทะเบียนจากนั้นจึงเข้าแถวตามจุดที่กำหนดมีอสูรหลายสิบตัวเรียงรายอยู่ที่นี่ทุกคนสวมเสื้อคลุมและหมวกคลุมเสี่ยวซานสัมผัสได้เพียงเล็กน้อยและแน่ใจว่าเขาเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ที่เหลือเป็นอสูร สีของป้ายทะเบียนสามารถแยกแยะกลุ่มได้เสี่ยวซานและอสูร4ตัวที่ลงจากรถมีสีทะเบียนเหมือนกัน พวกเจ้าทุกคนรู้กฎดีหลังจากที่เจ้าเข้าไปหลังจากนั้นมันคือพรหมลิขิตของเจ้าอสูรหมาป่าที่แข็งแกร่งตะโกนเสียงดังมีเส้นผมสีทองอยู่บนหัวของเขาและเห็นได้ชัดว่ามันเป็นชนชั้นสูงในหมู่อสูรหมาป่า สถานที่แห่งนี้คุ้นเคยกับเสี่ยวซานมากเขายังเคยมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้เมื่อมาถึงศาลบรรพบุรุษเป็นครั้งแรก ในสถานที่นี้ที่เขาสัมผัสได้ถึงการดำรงอยู่พิเศษมากมายและที่นี่เองที่เขาพบโอกาสของเขา ในที่สุดเขาก็มาที่นี่อีกครั้งใช่แล้วที่นี่คือสถานที่จัดกลุ่มสัตว์ต่อสู้ในโคลอสเซียมศาลบรรพบุรุษพื้นที่อันตรายที่จัดการผู้เข้าแข่งขันเกือบครึ่งหนึ่งออกมาในแต่ละครั้งมันคือสวนนรก นรกและสวรรค์ล้วนอยู่ที่นี้เสี่ยวซานจะไม่มีวันลืมประโยคนี้ เพียงแต่ว่าผู้ที่มาที่นี่ครั้งนี้ต่างจากผู้ที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกมาก กฎของสวนนรกคือคนที่ต่ำกว่าระดับพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้และผู้ที่มาที่นี่เพื่อต่อสู้เพื่อเงินและทรัพยากรล้วนแข็งแกร่งในลำดับที่9โคลอสเซียมในศาลบรรพบุรุษนั้นแตกต่างจากเมืองอื่นๆในเมืองอื่นๆถ้าถูกบังคับให้เข้าร่วมในโคลอสเซียมในขณะที่โคลอสเซียมที่นี่ผู้เล่นมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันและทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นขุนนางนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาส่วนใหญ่ปกปิดรูปร่างหน้าตาของพวกเขาบางคนสวมหน้ากากบางคนสวมหมวกคลุมเพียงเพื่อไม่เปิดเผยตัวตน ตราบใดที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่เจ้าจะสามารถได้รับรางวัลที่สูงมากบรรดาผู้ที่กล้ามาที่นี่ไม่ว่าจะมีความเชื่อมั่นในตนเองอย่างเต็มที่หรือต้องการเงินหรือทั้งสองอย่าง เมื่อเขามาที่นี่เสี่ยวซานไม่ได้ใช้หอการค้าของตระกูลกวางวิญญาณด้วยซ้ำแต่ปล่อยให้แมวใหญ่ทำให้เขาได้รับจุดผ่านความสัมพันธ์ของเผ่าสิงโตทองคำสถานการณ์ในเมืองเขเรหลี่ค่อนข้างซับซ้อนเสี่ยวซานต้องไม่ปล่อยให้ผู้ที่ไม่ควรรู้ว่าเขามาถึงรู้ว่าเขาได้เข้าไปในสวนนรกอีกแล้ว ถูกต้องที่แห่งนี้คือที่ที่เขาเลือกที่จะก้าวข้ามภัยพิบัติในที่สุด ในขณะนี้ด้วยเสียงคำรามต่ำช่องด้านหน้าก็เปิดออกและผู้เล่นทุกคนที่เข้าร่วมในการต่อสู้กับสัตว์ร้ายกลุ่มนี้จะเข้าสู่สวนนรก หลังจากเข้ามาแล้วฟังข้าให้ดีนี่เป็นครั้งที่สองที่ข้าเข้าไปในสวนนรกในบรรดาสมาชิกทั้งห้าที่เสี่ยวซานอยู่ในนั้นกลุ่มอสูรที่ยืนอยู่ด้านหน้าก็หันกลับมาและพูดด้วยเสียงต่ำเขาไม่ได้ใส่แค่เสื้อคลุมหมวกคลุมหน้าและหน้ากากเท่านั้นดูจากรูปแล้วมันคืออสูรมีสูงประมาณ3 เมตรในบรรดาอสูรมีความสูงปกติไม่ได้แรงมากแต่ลมหายใจค่อนข้างคงที่ เข้ามาครั้งที่สองเหรอ ทีมประเภทนี้ที่เสี่ยวซานเข้าร่วมถูกเรียกว่าทีมหลวมและก่อตั้งขึ้นชั่วคราวโดยคนที่ไม่มีทีมตายตัวกลุ่มคนแตกแยกเป็นเรื่องธรรมดามากในโคลอสเซียมศาลบรรพบุรุษ ท้ายที่สุดมันไม่ง่ายเลยที่จะได้ทีม5กันที่ทุกคนเต็มใจทำงานหนักทุกคนรู้ดีว่าคนที่เข้ามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการต่อสู้กันมักจะไม่รอด สมาชิกในทีมหลายคนไม่ได้หักล้างคำพูดของเสี่ยวซานพวกเขายืนขึ้นเมื่อเห็นสมาชิกในทีม3คนข้างหน้าเขาพยักหน้าทีละคนเขาก็พยักหน้า